ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับ MineBlox15 ครับ และวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเอาเซิร์ฟเวอร์ Minecraft แบบฟรีนะครับ เนี่ยผมใช้ Minecraft Server Paper อยู่ครับ เช็ค TPS ได้ 20 ไม่ lag เลยนะครับ โอเค ถ้าอยากจะได้เซิร์ฟเวอร์นะครับ ตามขั้นตอนที่ผมทำเลยนะครับ โอเคครับ step แรกก็คือการเปิด Google ขึ้นมาก่อนนะครับ ต่อไป search แล้วเขียนว่า Magma Node นะครับ แล้ว sign in เลย จะพาไปที่หน้านี้ครับ ถ้ายังไม่มีรหัสก็กด login เลยพวกนี้ไปเลยครับ นะครับ กด try for free ครับ แล้ว create server ใส่ชื่ออะไรพวกนี้ไปครับ testing SMP อ่ะ แล้วก็ให้เลือกเกมครับ ใช้ Java ครับเพราะเดี๋ยวจะไป configure หรือว่าตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์ในหน้านี้ครับ หลังจากกด next แล้ว แล้วก็เลือกเวอร์ชันของเซิร์ฟนะครับ แต่ผมมีแล้วมันก็ไม่นี่ครับเป็นแบบนี้ พอเลือกเสร็จแล้วครับ คุณจะมาที่หน้านี้ครับ เนี่ยกดไปตรง manage ตรงนี้ครับ คุณก็จะมาที่หน้านี้ แล้วกดไปตรงนี้ครับ แล้วโผล่มาที่หน้านี้ครับ มันจะขึ้นให้ล็อกอินก่อนนะครับ ก็ใส่รหัสที่คุณทำไว้เชื่อมต่อกับ Magma Node เข้าไปครับ แล้วมันก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาครับ Magma Node ตรงนี้แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ครับ เข้าไปแล้วก็ไปเลือก plugin ได้เลย หรือว่า mod ถ้าแบบ ใช้เป็นพวกเสริมนะครับ สตาร์ทไปแล้วก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดคลิปไปตอนแรกนะครับ ไม่ lag นะครับ เล่นกับเพื่อนได้ถึง 20 คนเลยครับ อัปโหลดไฟล์อะไรพวกนี้ได้ตามสบายเลยครับ เลือก mod pack ได้ด้วยครับ แล้วก็ถ้ามีเพื่อนที่แบบเป็นเหมือนแอดมินหรือว่าอะไรครับ อยากให้เพื่อนเป็นแอดมินหรือว่า ไปได้ คนสมัครงานเป็นแอดมินถ้าเปิดเป็นเซิร์ฟแบบเซิร์ฟใหญ่ๆครับ ก็ไปที่ user new user ได้เลยครับ แล้วก็เลือกพวกตรงนี้ครับ ถ้าจะให้คนนั้นแบบ ได้สิทธิ์ทุกอย่างครับ แล้วกด invite นะครับ หลังจากใส่อีเมลด้านบน แล้วกด invite ด้านบนก็ได้ครับ ก็ขอบคุณสำหรับที่วิดีโอนี้ครับ วิดีโอนี้สั้นมาก มันจะมีอีกเซิร์ฟหนึ่งด้วยครับชื่อว่า a t h e n o s นะครับ แต่มันอาจจะ lag นิดนึงครับ แต่ผมก็แนะนำใช้เหมือนกันนะครับ มันก็ดีดีมาก แต่ถ้าเป็นคนไทยนะครับ ตอนกลางคืนมันอาจจะแบบมีคิวนิดนึงนะครับ เพราะคนต่างชาติขึ้นมาใช้ Aternos ก็ขอบคุณที่ดูวิดีโอนี้นะครับ และเจอกันวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย